นิทรรศการปือลางีผ้ารุ้งหลากสีในวันนี้ เป็นการจัดแสดงผลงานของผู้เข้าร่วมการอบรม หลักสูตรเทคนิคการทำผ้าปือลางี และหลักสูตรผลิตภัณฑ์จากผ้าปือลางี ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ได้จัดให้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ขึ้นค่ะ สืบเนื่องก่อนหน้านี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี ได้จัดโครงการฟื้นฟูผ้าปือลางีขึ้นทางตัวแทนของมอ.ปัตตานีก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมกิจกรรม และทางมอ.เองเราก็ทำงานด้านการค้นหาและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่ เพื่อยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และสนับสนุนให้เกิดผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวมูลค่าสูงอยู่แล้ว เราจึงเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูผ้าปือลางี ผ้าโบราณที่สวยงาม ทรงคุณค่า เป็นอาภรณ์ที่ชนชั้นสูงในอดีตใช้สวมใส่ในพิธีสำคัญ แต่ก็ไม่ค่อยพบเห็นการใช้งานจนอาจกล่าวได้ว่าผ้าปือลางีแทบจะสูญหายไปแล้วในปัจจุบัน คำว่าปือลางีเป็นภาษามาลายูแปลว่าสายรุ้ง เทคนิคการทำผ้าปือลางีก็มีกลวิธีและเทคนิคที่ปราณีต ทั้งการมัด การย้อม แล้วก็การแต้มสี ทำให้ผ้าปือลางีมีสีสันที่หลากหลายสวยงามสะดุดตา
เปิดนิทรรศการปือลางีผ้ารุ้งหลากสีผลิตภัณฑ์ดีชายแดนใต้
เป็นแฟชั่นไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ มันทำได้หมดเลย แล้วก็มันสามารถที่จะต่อยอดไปได้อีกไกล
ผ้าผืนใหญ่ที่เอาลายมาประกอบกันเป็นผืนนะคะ สอนให้เขาเขียน pattern อะไร ซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือมากเลยนะคะ
ถนนเส้นนี้นะคะก็จะได้มีตัวของผ้าสายรุ้งหรือผ้าเปลางีเนี่ยนะคะได้โลดแล่นเป็น Product ของปัตตานีต่อไปด้วยนะคะ
เป็นความภาคภูมิใจที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ มีแรงบันดาลใจทำให้พวกเราจะต่อยอดในการทำผลงานชิ้นต่อไป แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มของชุมชนต่อไปค่ะ
เป็นโชคดีมากเลยค่ะ ที่ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเนี่ยนะคะ ได้รับมาดำเนินการและการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดต่อจนเป็นผลงานในวันนี้ ซึ่งสภาวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีเนี่ยค่ะ ก็รับที่จะไปดำเนินการต่อเพื่อให้ผ้าบลงีเนี่ยกลับมาสดใสดังสายรุ้งที่มีอยู่ในปัตตานีในอดีตค่ะ
เอ่อได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ชอบมากค่ะ งานก็จัดออกมาได้ดีมากค่ะ